สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการสร้าง Material Node Multiply ใน Unreal Engine กันนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะคลิกขวาใน Material ใน Content Browser นะครับ ในโฟลเดอร์ที่กำลังทำงานอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นติวเตอร์ที่ตั้งใจทำให้เพื่อนๆ ก็คือจะคลิกขวาแล้วก็ Material นะครับ อันนี้จะเป็น m underscore multiply แล้วกันนะครับ โอเค ใน m multiply ตัวเนี้ยนะครับ ผมก็จะเปิดขึ้นมา แล้วก็เอาไปแท็บไว้ข้างๆนะครับ เราจะใช้เป็นตัว surface opaque แล้วก็ default lit นะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะใช้เป็น texture ก่อน สัก 2 ตัวนะครับ ใช้เป็น texture sample นะครับ อันนี้จะอันที่ 1 แล้วก็ control D เพื่อ duplicate อันที่ 2 ตอนนี้ยังไม่มี texture อะไร แล้วกด M บนคีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ แล้วคลิกซ้าย ก็จะได้ node ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า multiply multiply มันจะเป็นการจริงๆ แล้ว multiply ก็คือการคูณในระบบ material math นะครับ หรือคณิตศาสตร์ที่ขวานะครับ ลองดูก็พิมพ์ multiply อันนี้ที่ผมทำก็คือมันจะเป็น math นะครับ จะมี multiply อยู่ 2 ตัว เดี๋ยววันอื่นผมจะพูดเรื่อง multiply add วันนี้เรื่องพูดเรื่อง multiply ก่อน multiply ก็คือเอาตัวค่าตัวเลข 2 ตัวเข้ามาเป็นตัวคูณกันนะครับ เพื่อให้เกิดผลในการ control ค่าตัวเลข แล้วไปสั่งในค่า node ต่างๆ โอเค ใน texture simple เนี่ยผมจะหา texture อะไรบางอย่างที่อยู่ในงานของผมอยู่แล้วนะครับ เช่นอันนี้กันแล้วกันนะครับ เป็น texture อะไรอะไรจริงๆเป็น texture อะไรก็ได้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนั้นก็จะเป็น texture อีกสักอย่างหนึ่งโอเค อันนี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้มันโอเคสองตัวนี้ พอเรา plug โดยปกติแล้วถ้าเราค่า multiply node ผมใช้เป็น emissive แล้วกันนะครับ มันจะเป็นการไล่ค่า 0 คูณด้วยอีกค่าหนึ่งคือ 1 เพราะนั้นถ้า 0 คูณด้วย 1 มันก็คือออกมา 0 เพราะนั้นจะค่า emissive color ก็จะไม่มีแสงใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าเกิดผมใส่ค่าตัว A เป็น 5 แปลว่าค่า power ของค่าการขับ emissive จะเอาเป็น 5 คูณ 1 แต่ถ้าผมใส่เป็น 10 มันก็คือ 50 50 คูณ 10 มันก็จะเป็น 500 นะครับ แต่ปกติค่า length เนี่ยเราสามารถเอามาใส่เป็นตัวคูณเร่งจำเป็นไหมก็อาจจะไม่จำเป็น ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้แปลว่าคุณสนใจ Unreal Engine จริง ๆ และนี่คือส่วนหนึ่งของพื้นฐานที่ผมสอนในคอร์สออนไลน์ คอร์สนี้จะพาคุณเข้าใจการทำ Material Lighting และการ Render แบบมืออาชีพ และพิเศษมีคอร์สเสริม Landscape ให้เรียนฟรีอีก 2 คอร์ส สมัครเรียนกับผม แล้วมาสร้างผลงานเจ๋งๆ ไปด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นค่า base color ใดๆ ซึ่ง Unreal Engine ให้ตัวนี้เป็นสีขาวเป็นเทากลางอยู่แล้วนะครับ มันเป็นเลยเป็นตัวคูณตัวเลข แต่ถ้าเราเอาค่าภาพนี้ในค่า RGB เข้าไปใส่นะครับ โดยที่มีตัวคูณตัวนี้มันก็คือ 0 คูณภาพนี้ มันก็ไม่เกิดภาพใดๆ แต่ถ้าค่ากำลังของสีมันมาในรูปแบบอื่นๆ มันก็จะเป็นการเอารูปทั้งสองตัวมาคูณกันในลักษณะนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมจะได้เห็นผล สังเกตนะครับ มันก็จะมีการไล่ค่าเฉดสีตรงกลาง เอาตัวเลขมาคูณกันในค่า multiply คราวนี้ผมจะเซฟอันนี้ไว้ก่อนนะครับ และเดี๋ยวเราจะไปลองใส่ใน material ในงานกัน ตัวนี้คือ multiply ตัวนี้นะครับ ผมจะ add sphere เข้าไป แล้วก็ใช้ค่า multiply ตัวนี้ material multiply ตัวนี้เข้าไป สังเกตว่าจะมีการไล่ค่า material เข้าไปในจังหวะของรูปทั้งสองรูป อันนี้เขาเอาแบบวงกลมนะครับ อันนี้เป็นแบบวงกลม เดี๋ยวผมจะเอาอีกอันนึงเป็นแบบสี่เหลี่ยมกันแล้วกัน จะได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น โอเค นะครับ มันก็เป็นการเอาภาพสองภาพไปคูณกันในค่า emissive แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ในค่า emissive ผมกด Ctrl ค้างไว้แล้วดึงเพื่อเปลี่ยนเข้าไปที่ base color มันก็จะเป็นการเอารูป 2 รูปนี้มา matching กัน แล้วทำให้เกิดภาพที่เป็น texture เข้าไปในงานในลักษณะนี้ แต่จะไม่ glow up มากขึ้นนะครับ เช่นเดียวกัน พอมันเป็นการใช้ multiply หรือตัวคูณในลักษณะนี้ ถ้าเพื่อนๆมีรูปใดรูปหนึ่งผมจะลองหารูปใหม่ดูนะครับ แล้วผมก็จะ Ctrl D duplicate ตัวนี้มาเพื่อหารูปใหม่มา อันนี้จะหารูปที่เป็นลักษณะสมมติเป็น wood แล้วกัน เป็นไม้ตรงนี้นะครับ และเราเอาไม้ไปคูณด้วยค่ากำลัง 1 แปลว่าไม้นี้ไม่ได้มีค่ากำลังใด ๆ เกิดขึ้นนะครับ ผม save apply นะครับ แปลว่าก็ไม่มีความหมายอะไร แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราเอา shade node ที่เป็นสีเพื่อมาขับสีในช่วง length ให้เกิดขาวเทาดำมากขึ้น เช่นการแต่งสีไม้เราก็สามารถทำได้ตัวนั้นก็คือ constraint vector 3 นะครับ หรือกดสามบนคีย์บอร์ดแล้วคลิกซ้ายนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นการเรียก palette สีขึ้นมาใช้ ดังนั้นใน palette สีตอนนี้มันเป็น000 มันเป็นสีดำ เพราะฉะนั้นก็คือเอาตัวนี้มาคูณด้วยสีดำ มันก็จะเป็นสีดำ เพราะเอาสีดำไปคูณอะไรมันก็เป็นสีดำเพราะมันคือค่า000แต่ถ้าเราคลิกตรงนี้แล้วเปลี่ยน node สีใหม่เป็นกำลังสีอื่นๆ มันจะเป็นเหมือนการเอาสีตัวนั้นไปขับกำลังสีของตัว Material เลยก็เป็นการผสมให้เกิดสีต่างๆ อ่อนหรือเข้มมาก ก็แล้วแต่เราเพราะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็น node ที่ช่วยให้เพื่อนๆสามารถผสม Material และช่วยนำไปใช้ในงาน Archviz หรือ Architect Visualizer หรือเพื่อนๆจะไปสร้างเกมเพื่อให้ได้แบบอาคารที่ตรงตามจุดประสงค์ได้มากขึ้น นี่ก็จะเป็นผสมสีเทาเข้มสังเกตว่ามันจะผสมได้ง่ายกว่าโปรแกรมอื่นๆมากมายนะครับ เราลองมา apply ดูนะครับ แล้วไปลองดูที่หน้างานกันว่าจะเป็นไงบ้าง สังเกตว่ามันจะเป็นค่าสีไม้เข้มอ่อนตามที่เพื่อนๆต้องการได้ในทันทีนะครับ ในทันที แล้วข้อความชัดความคมชัดของ texture ก็ยังจะสวยงามมากขึ้น ดังนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ของตัว node Multiply ที่เพื่อนๆสามารถนำมาใช้ประกอบงานกันได้ใน Unreal Engine เราอีกเพิ่มเติมรายละเอียดให้เพื่อนๆสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการผสมดูกับวัสดุใด ๆ อย่างตัวไม้ตรงนี้ในงาน เพื่อนๆสามารถดูใน Preview Mode Node ได้ก่อน โดยคลิกที่เฟอร์นิเจอร์หรือสิ่งใดที่เราใส่ไว้ในงาน แล้วกด Ctrl B boy มันก็จะ browse ไปหาตัวโมเดลที่เพื่อนๆใส่ตรงนั้น ถ้าเพื่อนๆต้องการ test แต่ว่า test ดูเฉยๆแต่ยังไม่เข้าไปแก้ในงาน ก็ให้คลิกซ้ายไฮไลท์ไว้ในตัว Content Browser แล้วไปที่ Material Multiply แล้วก็เลือกเป็นแบบตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ Set Preview Mask Based on Current Content Browser Selection ก็คือตามที่เราเลือกไว้ล่าสุด นี่ก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้เพื่อนๆสามารถดูได้ว่าถ้าผสม Material เป็นอันนี้แล้ว ใช้เป็นไม้สีนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนที่เพื่อนๆต้องการไหมนะครับมันโดยที่เรายังไม่ต้องแก้หรือ assign เข้าไปใด ๆ จะเป็นโมเดลใดก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะเป็นตัวบ่อน้ำนี่ก็ได้นะครับ แล้วคลิกตรงนี้ แล้วก็กดออกไปใหม่ก่อน ทีนี้มันก็จะเป็นตัวบ่อน้ำตัวใช้ texture ตัวนี้นะครับ หวังว่าวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ จะพยายามเรื่องทำความเข้าใจเรื่อง texture ที่ในระดับขั้นสูงที่สามารถผสมแล้วสร้างให้เกิดวัสดุที่สวยงามในระดับที่เหมือนจริงที่สุด มาเป็นแนวทางในการสอนเพื่อนๆในคลิปต่อๆไป ยังไงก็ขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้แปลว่าคุณสนใจ Unreal Engine จริง ๆ และนี่คือส่วนหนึ่งของพื้นฐานที่ผมสอนในคอร์สออนไลน์ คอร์สนี้จะพาคุณเข้าใจการทำ Material Lighting และการ Render แบบมืออาชีพ และพิเศษมีคอร์สเสริม Landscape ให้เรียนฟรีอีก 2 คอร์ส สมัครเรียนกับผม แล้วมาสร้างผลงานเจ๋งๆ ไปด้วยกันนะครับ